เชื่อว่าคุณผู้ชมนะฮะคงจะคุ้นชินกับการขายพวกอาหารเสริมนะฮะไม่ว่าจะเป็นยาควบคุมน้ำหนัก
ครับ
เรื่องของความสวยความงามความขาวต่างๆ
ครับ
ผ่านทางทีวีฮะโดยเฉพาะทีวีดาวเทียมต่างๆนี่นะครับแต่พอทางกสทช.เนี่ยเอาจริงเอาจังควบคุมมากขึ้นปรากฏว่าทางทีวีลดลงแต่มันไปโผล่ในโซเชียลมีเดียครับซึ่งเนี่ยแหละฮะมันคือสาเหตุสำคัญเพราะว่าในโซเชียลมีเดียขณะนี้ถ้าไปพลิกกันตามกฎหมายเนี่ยคนที่จะเข้ามากำกับดูแลคนที่จะเข้ามาควบคุมเนี่ยไม่มีอย่างเป็นทางการครับขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดคนไปซื้อสินค้าจากโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความเชื่อบางครั้งบางทีเนี่ยเชื่อแล้วก็หลงซื้อแล้วซื้อมาสินค้าก็อาจจะด้อยคุณภาพกลายเป็นปัญหาขึ้นมาอีกวันนี้ก็เลยมีการเสวนากันครับชื่อว่าการกำกับโฆษณาอาหารและยาผิดกฎหมายจากวิทยุโทรทัศน์สู่โลกออนไลน์ก็มีตัวแทนหลายหน่วยงานที่เข้าร่วมการเสวนาทั้งมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคมีอย.มีกองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีนักวิชาการมีตัวแทนจากกสทช.นะฮะซึ่งงานนี้กสทช.เองก็เป็นแม่งานด้วย
ครับ
คุณสุภิญญา กลางณรงค์กรรมการของกสทช.บอกว่าคือถ้าเกิดดูตามทีวีดาวเทียมเนี่ยตอนนี้ตัวเลขลดลงนะฮะเพราะว่ามีการเอาจริงเอาจังแต่ไปโผล่ในโซเชียลมีเดียครับ ซึ่งในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีพลังมากเพราะบางทีมันมีอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นตัวชวนเชื่อนะฮะอาจจะมีบล็อกมี พื้นที่มีเพจต่างๆที่มีคนติดตามเยอะและบางครั้งบางทีโฆษณาคนก็หลงเชื่อได้ง่ายครับ แล้วขนาดนี้นะฮะทางตัวของกสทช.เองก็ไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปกำกับดูแลพวกสื่อออนไลน์เหล่านี้ครับการเสวนาในครั้งนี้ก็เลยมาพูดคุยกันหาทางออกกันว่าเอ๊ะทำได้ไหมถ้าสมมุติว่าจะเพิ่มอำนาจให้กับกสทช.เข้าไปกำกับดูแลในเรื่องนี้ด้วยซึ่งณปัจจุบันตรงนี้มันถือว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญครับ
อยากจะเสนอกระทรวงดีอะค่ะว่าอยากให้ทำงานร่วมกับกสทช.เพราะว่าเรื่องของโฆษณาอาหารเสริมเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วถ้าที่ฟังข้อมูลวันนี้มันเป็นภัยคุกคามความมั่นคงเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่ากินเข้าไปทาเข้าไปเนี่ยเด็กเยาวชนเนี่ยนอกจากเสียเงินแล้วเนี่ยอาจจะเสี่ยงชีวิตหน้าพังอย่างเงี้ยนะคะพอเราส่งเสริม Thailand 4.0 เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยถ้าเราไม่มีมาตรการคนที่จะได้กำไรจากมันมากที่สุดคือคนขายอาหารเสริมผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็อาจจะทำให้เจ้าของแอปพลิเคชันทั้งหลายที่เป็นบริษัทข้ามชาติเนี่ยก็ได้เม็ดเงินโดยที่เขาก็รับจากคนไทยที่ไปลงขายอาหารเสริมอันนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนสำคัญมากๆ
ครับคุณสุปัญญาก็บอกว่าวันนี้เชิญมาหลายหน่วยงานนะครับแต่ว่าผู้ประกอบการแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียก็ไม่ได้มาด้วย พูดถึงที่ผ่านมารัฐบาลก็ร่วมมือกับกสทช.ไปเน้นไปตรวจสอบเรื่องความมั่นคงทางการเมืองเป็นหลัก เรื่องนี้ก็อาจจะปล่อยปละละเลยไปก็คือความมั่นคงทางเศรษฐกิจกับสุขภาพอยากจะดันขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติที่จะต้องกำกับดูแลให้สำคัญเหมือนกัน มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคโดยคุณสถาพรอารักษ์วัฒนะให้ข้อมูลว่ามีผู้บริโภคที่ตกเป็นเหยื่อเยอะพอสมควรจากทั้งอาหารเสริมจากยาผิดกฎหมาย คนกลุ่มวัยทำงานซื้อมาบริโภคกันเยอะก็เลยมีข้อแนะนำไปอย่างเช่นอย.ควรจะจัดทำระบบข้อมูลเกี่ยวกับการอนุญาตโฆษณาต่างๆให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ต้องไปเร่งปรับปรุงบทลงโทษการประกาศใช้ให้เร็ว การบังคับใช้บทลงโทษทางกฎหมายต้องทำอย่างเคร่งครัดเด็ดขาดคนจะไม่ได้ไม่มาทำผิดซ้ำอีกส่วนหน่วยงานในการกำกับดูแลก็ควรสั่งระงับการขายสินค้าระงับการเผยแพร่โฆษณาที่เข้าข่ายผิดกฎหมายทุกช่องทันทีที่มีประเด็นเรื่องของผู้บริโภคได้รับผลกระทบทางด้านสุขภาพนะครับก็ต้องระมัดระวังพอสมควรเพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่คุณนัทรายงานไปนะครับเดี๋ยวนี้ในแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียหรือว่าตามหน้าเว็บต่างๆก็จะใช้คำที่ค่อนข้างหวือหวาอย่างเช่นขาวทันทีสวยทันทีขาวใน3วันอะไรทำนองนี้
ครับ ครับ แล้วก็ตัวพวกโลกออนไลน์เนี่ยมันน่ากลัวด้วยเพราะว่า
ครับ
บางครั้งบางทีมันมี Big Data ฮะซึ่งเขารู้ว่าพฤติกรรมเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรดังนั้นเวลาเสนอขายเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วนะครับ
ครับ